สีสันเมืองไทย
นี่คือแท่งดินที่ถูกน้ำกัดเซาะมีอายุไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ปีนะ <laughs> จะบอกให้ พื้นที่แถบนี้นะครับตำบลทัพพราชของอำเภอตาพระยา จังหวัด สระแก้ว เหตุที่มันมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนก็เป็นชั้นดินธรรมดาสันนิษฐานกันว่าน้ำนะครับลมฝนมันกัดเซาะและทำให้ส่วนที่เหลวขวาในไหลลงมาข้างล่างไหลลงไปส่วนที่ยังเหนียวยังแข็งยังแกร่งอยู่ก็จะอยู่ของมันแบบนี้แต่สภาพก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของลมฟ้าฝนละลุนี่ก็แปลว่าทะลุเป็นภาษากัมพูเชียภาษาของกัมพูชาละลุก็คือทะลุ ความงามนะครับที่ธรรมชาติได้รังสรรค์ได้สร้างสรรค์เหล่านี้ก็ก่อเกิดพลังซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็ก่อเกิด การเงินหมุนวนหมุนเวียนอยู่ในชุมชนในท้องถิ่น แล้วก็ทำให้ภาวะเศรษฐกิจในท้องถิ่นชุมชนของเราลื่นไหลแม้ว่าจะไม่ได้มากมายแต่ว่ามันก็ทำให้เกิดการลื่นไหลของภาวะเศรษฐกิจได้ ระดับหนึ่งมันก็ยังดีกว่าที่ไม่มีอะไรเลยก็เป็นดินธรรมดา ดินธรรมดาแต่ค่าของมันนะครับ มันมากกว่าดิน ทำให้คนไหลมาเทมาในชุมชนท้องถิ่นนี้นะ <laughs> จะบอกให้ <laughs> ดีใจหนักหนาที่ได้มาสระแก้วเมืองนี้เพลิดเพลิวจริงๆชมชิน ดีใจหนักหนาที่ได้มาอยู่กับดิน โอ้โอยุพินมันเป็นดินมีค่าเอ่ย
สีสันเมืองไทย